แหล่งเรียนรู้สิงห์บุรีบ้านเราวันนี้ พาคุณผู้ชมทุกท่านมาเรียนรู้พิธีกรรมมิสซา หรือพิธีบูชาขอบพระคุณของคริสตชน ที่วัดพระนามกรเยซู ตำบลโรงช้าง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
เชิญพระจิตฤทธิเดชเสด็จมา เยือนวิญญาข้าพระองค์ที่ทรงสรร เชิญ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติกาน้ำเพชรนะคะ ครูกศนตำบลโรงช้างนะคะ วันนี้นะคะจะพามาแนะนำแหล่งเรียนรู้นะคะ ก็คือโบสถ์คริสต์นะคะ วัดพระนามกรเยซูนะคะสำหรับโบสถ์คริสต์นะคะ จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน และก็ทั้งศาสนาคริสต์ในบริเวณของกศนตำบลโรงช้าง และบริเวณตำบลโรงช้างนะคะ ซึ่งมีความสำคัญในเรื่องของการศาสนาพิธีนะคะ ต่อไปนี้ดิฉันจะพาไปดูศาสนาพิธี และก็พิธีกรรมทางศาสนาในโบสถ์กันค่ะ
วัดนามกรเยซู ตั้งอยู่ในเขตตำบลโรงช้าง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นโบสถ์คาทอลิก โดยมีคุณพ่อพรชัยสิงสา เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส ในทุกๆวันอาทิตย์ ชาวตำบลโรงช้างและเขตใกล้เคียง ที่นับถือคริสตศาสนาโรมันคาทอลิก จะเข้าร่วมพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ ในความเป็นหนึ่งเดียวกันของคริสตชน โดยมีองค์พระเยซูเจ้าเองเป็นเครื่องบูชา เพื่อไถ่บาปแทนเรามนุษย์ องค์ประกอบของพิธีมิสซาเริ่มต้นจากเพลงแห่เข้า โดยเป็นเพลงที่สื่อความหมายให้เข้าใจในพิธีกรรม การกล่าวคำทักทาย การสารภาพความผิด โดยมุ่งหวังให้ผู้เข้าร่วมพิธีกรรมมีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน และพร้อมที่จะรับฟังพระวาจาของพระเจ้า
ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย
ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมา
การอ่านพระวรสารซึ่งถือเป็นพระวาจาของพระเจ้าที่ตรัสผ่านทางองค์พระบุตรคือพระเยซูเจ้า การเทศนาเตือนใจของพระสงฆ์ การประกาศยืนยันความเชื่อ และบทภาวนาของมวลชน ซึ่งในระหว่างการอ่านบทนั้นจะมีการร้องเพลงคั่น เป็นเพลงสดุดีและเพลงสรรเสริญ หรือบทเพลงอัลเลลูยา ก่อนการอ่านพระวรสารค่ะ มีการเทศนาเตือนใจ มุ่งเน้นการสอนให้คนกลับใจ เมื่อเตือนใจแล้วจะเป็นการประกาศยืนยันความเชื่อ เพื่อให้ประชาชนเห็นพ้อง และตอบสนองต่อพระวาจาของพระเจ้า ในภาคศีลมหาสนิท เริ่มจากการเตรียมเครื่องบูชา โดยต้องเตรียมพระแท่น ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรม ปูผ้ารองถ้วยกาลิก หรือจานศีล นำผ้าเช็ดถ้วยกาลิก และหนังสือมิสซาวางบนพระแท่น นำแผ่นปัง และเหล้าองุ่นมาเตรียมไว้ให้เป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้า ซึ่งการรับศีลมหาสนิทนับว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ในพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณพระเจ้า และในภาคปิดนั้นจะเป็นการอวยพรและการส่งไปให้เรากลับไปสู่ชีวิตกับเพื่อนพี่น้องในสังคมต่อไปค่ะ
สวัสดีนะครับ ผมก็คุณพ่อพรชัยสิงสา เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดแห่งนี้ก็ชื่อวัดพระนามกรเยซูบ้านแป้งสิงห์บุรี เป็นวัดคาทอลิก ศาสนาคริสต์จะแบ่งออกเป็น3นิกายใหญ่ๆแล้วก็จะมีนิกายโรมันคาทอลิกซึ่งก็เป็นพวกเรานี่แหละที่เป็น อยู่ในบริเวณเนี้ยเป็นคาทอลิก แล้วก็มีโปรเตสแตนต์แล้วก็มีกรีกออร์โธดอกซ์ที่เป็นนิกายใหญ่ๆนั้น ตาม กฎของ พระศาสนจักรหรือว่าพระบัญญัติ10ประการก็พูดถึงเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจนะครับ การมาร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณที่วัดนะครับร่วมมิสซานั่นเองครับ มิสซาขอบพระคุณทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็เป็นการบังคับเป็นกฎบังคับเลยว่าต้องร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ ถ้าไม่ร่วมก็จะเป็นบาปหนัก อันนี้คือกฎที่บังคับเอาไว้ นี่คือความสำคัญของการมาร่วมบูชาขอบพระคุณ นะครับ แล้วก็เรายังสรรเสริญในความรักยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราครับนั่นคือการมีความสำคัญของการร่วมบูชาขอบพระคุณที่วัดของเรา ที่วัดนะครับในทุกๆวันอาทิตย์
จะเห็นได้ว่าในทุกๆศาสนาล้วนแต่มุ่งหวังให้มนุษย์เราปฏิบัติตนเป็นคนดี รู้จักบาปบุญคุณโทษ ตลอดจนการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่มวลมนุษย์ อันเป็นสิ่งที่มุ่งหวังต่อการดำรงชีวิตบนเส้นทางของการมีชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะ
สัญญาพระแจกไขไว้ดังนี้ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า
สวัสดีครับ ผมนายวิรัศ สกุลอ่อนนะครับ ก็เป็นสัปบุรุษวัดพระนามกรเยซูสิงห์บุรี เรามีความเชื่อที่เรามาหาพระเยซูเจ้าที่เรามาขอนะครับ ถ้าป่วยเนี่ยเราก็ขอให้เราไปหาถูกหมอถูกยาแล้วได้หายนะครับ ไม่ใช่ว่าพระองค์เสกให้เราหาย แต่พระองค์จะดลใจให้เราไปหาให้ถูกหมอถูกยาแล้วเราก็หายจากป่วย หรือพาสมาชิกในครอบครัวไปหาให้ถูกหมอถูกยาได้หายจากป่วย นี่คือการมาเพื่อขอ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีความอ่อนแอ เราจะทำผิดหรือเราทำคิดหรือว่าทำบาป เราก็จะผิดพลาดอยู่เสมอๆเราก็มาหาพระเยซูเจ้า หรือมาหาบาทหลวงเพื่อขอโทษ ทางคริสต์เราใช้คำว่ามาขอแก้บาป มาขอรับศีลอภัยบาป นั่นก็คือว่าเราให้เราสำนึกว่าเราเป็นคนผิด เราเป็นคนบาป มาหาพระเพื่อขอโทษ
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เกี่ยวกับการเข้าศาสนพิธีของศาสนาคริสต์ของแหล่งเรียนรู้ตำบลโรงช้างอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอขอบคุณทีมงานจากสำนักงานกศนจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ และหากท่านใดนะคะ สนใจที่จะเข้าร่วมศาสนพิธีของศาสนาคริสต์ของวัดพระนามกรเยซูแห่งนี้นะคะ ก็ขอเชิญเข้าร่วมค่ะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 9 โมงเช้าโดยประมาณถึง 10 โมงนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางกิติกาบุญน้ำเพชรครูกศนตำบลโรงช้าง ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
พระพรวรนันท์ เป็นมิ่งขวัญแก่วิญญาข้าพระองค์ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า พระคือ